สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าอ้อยจะผัดแตงใส่หมูสับ หมูบดจ้า ป้าอ้อยเพิ่งได้ลงคลิป ทำกับข้าวผัดแตงกับหมูสับเนาะจ้ะเนาะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวเนาะจ้ะ เจียวกระเทียม อืมอืมอืม น้ำมัน ป้าอ้อยเจียวกระเทียมลงไปผัดแล้วก็เอาหมูบดลงไปผัดเนาะจ้ะ หมูบดก็เป็นน้ำแข็งอยู่เลย ผัดแตงเนาะจ้ะ ป้าอ้อยจะบ่ใส่พริกเด้อจ้ะมื้อนี้ ถ้าเราใส่พริกจักเม็ดสองเม็ดเนาะ ซอยเป็นชิ้นมันก็จะแซ่บ แต่ป้าอ้อยเจ็บท้องอยู่จ้ะ ป้าอ้อยก็เลยบ่ใส่พริกเนาะ เฮ็ดจืดๆ มื้อนี้ป้าอ้อยกินข้าวผู้เดียวเด้อจ้ะ เอฟ ซี จ้ะ อ้ายเพิ่นกลับบ้านต่างจังหวัดเนาะจ้ะ เพิ่งจะกลับไปตอนหกโมงกว่าๆเนาะ ไปส่งแม่อยู่สุรินทร์เนาะจ้ะ แล้วก็เลือกไปเลือกตั้งพร้อมเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยก็เลยต้องกินข้าวคนเดียววันนี้ หมูก็สุกแล้วเนาะค่ะ ป้าอ้อยสิใส่ไข่นำเด้อจ้ะ นี่จ้ะ แล้วป้าอ้อยก็ตอกไข่ลงไปหน่อยนึงเนาะ ไปคน เร่งไฟก่อนนะ เฮ็ดง่ายๆจ้ะ ป้าอ้อยบ่เฮ็ดยาก <laughs> สำหรับผัด ให้ไข่กับหมูมันเข้ากันก่อน โอเค ทีนี้ป้าอ้อยก็จะเอาแตงลงแล้วจ้ะเนาะ ปรุงรสจ้ะ ใส่ชูรสลงไป ใส่ซอสภูเขาลงไปเนาะจ้ะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่ผงปรุงรสลงไป ก็ใส่น้ำตาลลงไปเนาะจ้ะ เราก็มาผัดกันเลย แซ่บ นี่ล่ะกับข้าวป้าอ้อย ป้าอ้อยเฮ็ดเผื่อมื้ออื่นเช้านำเด้อจ้ะ มื้ออื่นเช้าก็แค่อุ่นข้าวแล้วก็กินเลยเนาะ ง่ายๆ อยู่ผู้เดียว บ่ต้องพิถีพิถันหยังหลายเนาะค่ะ ผัดแตง แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้ะ ป้าอ้อยบ่มักอันผัดแตงให้มันสุกคักเด้อจ้ะ ป้าอ้อยแบบเอาแบบพอสลดแบบ อันนั้นเนาะ เวลาเรากินมันย่ำดังกรอบๆนะแซ่บ ป้าอ้อยมักแบบนั้นเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าไปเบิ่งตอนกินกันเลยเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะ มากินข้าวกับป้าอ้อยเนาะ กินข้าวนำกันเด้อจ้ะมื้อนี้ กินข้าวคนเดียว กินข้าวคนเดียวเนาะจ้ะ มีแกง แกงผักหวาน ใส่ไข่มดแดงแต่มื้อพู้นน่ะจ้ะ ป้าอ้อยใส่ตู้เย็นไว้เนาะ แล้วก็นี่ผัดแตงกวาใส่หมู หมูบด แล้วก็ใส่ไข่จ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินกับป้าอ้อยเด้อทุกคน แซ่บๆนำกันจ้ะ ข้าวแลงเนาะ ข้าวก็เพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆฮ้อน กับข้าวก็เพิ่งเฮ็ดเสร็จใหม่ๆ <laughs> มีแต่แนวฮ้อนๆเด้อจ้ะ จนว่าค่ำป้าอ้อยจังได้ลงคลิปเนาะ เบิดมื้อป้าอ้อยบ่ได้ลงคลิปเลย อืม แซ่บ <laughs> เมื่อวานป้าอ้อยอยากกินไอ้ก้อยเนื้อลาบเนื้อน่ะ ย่างไปเบิ่งเนื้อ เบิดจ้ะเมื่อวานนี้ป้าอ้อยเลยบ่ได้กิน ป้าอ้อยคืออยู่บ่อยู่ป้าอ้อยก็คืออยากกินจุเนื้อแหมพี่น้อง <laughs> เลยบ่ได้กินซ้ำ เดี๋ยว ค่อยซื้อมาเฮ็ดกินใหม่ แกงไข่มดแดงป้าอ้อยยังแซ่บคือเก่า ผักหวานก็มีแต่ยอดอ่อนๆงามๆนะจ๊ะ กินบ่ปากบ่เว้าแซ่บ ไม่ได้กินข้าวให้พี่น้องเบิ่งดนแล้วเนาะจ๊ะ เวลา เวลากินข้าว เวลากินข้าวป้าอ้อยว่า จะถ่ายคลิปไปนำ แฟนป้าอ้อยเพิ่นอยากอายเพิ่นบอกว่าบ่ถ่ายบ่ถ่ายเพิ่นว่า ป้าอ้อยก็เลยบ่ได้ถ่ายเวลากินข้าวกับเพิ่นเนาะจ้ะ เฮาก็บ่อยากละเมิดสิทธิ์เขาเนาะเขาบอกว่าบ่อยากถ่ายเฮาก็บ่ถ่ายเนาะจ้ะ ให้เพิ่นพร้อมมื้อใด เพิ่นอยากถ่ายกับเฮาอีหลี จั่งถ่ายเนาะจ้ะ กินข้าวบ่หมดถ้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ตั้งออกมาหลายคน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเนาะ ป้าอ้อยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อจ้ะเด้อ และก็กดติดตามป้าอ้อยนำจ้า สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ สวัสดีจ้า <laughs>